ที่วัดเล็กๆแห่งหนึ่งกลางหมู่บ้าน ชีวิตทุกวันดูเงียบเหงา พระป่าเจริญ พระสายวัดป่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครมากราบ ข้างวัดมีร้านไก่ย่างของอ้วน หนุ่มอารมณ์ดีที่ใช้ชีวิตวนอยู่กับเตาถ่าน วันไหนขายดีก็แค่ช่วงงานบุญปีละครั้ง อยู่มาวันหนึ่งข่าวใหญ่ระเบิดขึ้น พระครูทองดี พระมียศชื่อดังจะมาสอบเลื่อนยศที่วัด อ้วนถึงกับตาลุก รีบย่างไก่10 ตัว วางถวายพระใหญ่ เผื่อได้โชคใหญ่เข้าตัว เพราะทุกคนในหมู่บ้านพูดกันปากต่อปาก ใครได้พรพระใหญ่ ชีวิตจะปัง เช้าวันสอบ วัดที่เคยเงียบกลายเป็นมหกรรม รถหรูจอดเต็ม ญาติโยมแห่กันมาต่อคิวแน่นขนาด พระครูทองดีเดินลงจากรถ ทุกคนกรูกันเข้าไปกราบขอพร ขอเลข ขอเซลฟี่ หมวย สาวโยมสายเซลฟี่ แต่งตัวจัดเต็มเตรียมล่าไอดีไลพระ อ้วนเองก็ยืนรอถวายไก่ย่างอย่างใจจดใจจ่อ ลุงสมหวัง โยมขาประจำวัด ยืนคุยอวดไปทั่วว่า พระใหญ่ใบหวยแม่นมาก ท่ามกลางความคึกคัก พระป่าเจริญเดินผ่านเงียบๆเหมือนไม่มีตัวตน ไม่มีใครสนใจ ไม่มีแม้แต่คนจะยกมือไหว้ หลังงานบุญจบ เหตุการณ์เริ่มพลิกล็อก พระครูทองดีไม่ได้กลับกุฏิตามปกติ ลุงสมหวังเห็นกับตาว่า พระครูทองดีขึ้นรถไปกับหมวย สาวโยมคนเดิม เสียงกระซิบแพร่ไปทั่ววัด ว่าคืนนี้พระครูทองดีไปพูลวิลล่าหรู มีงานปาร์ตี้ลับ พร้อมแท่งสนุกและเครื่องดื่มแพง ศีลห้ากลายเป็นแค่ของตกแต่ง เสียงหัวเราะและกลิ่นไวลอยมาถึงปลายวัด รุ่งเช้าอ้วนยืนมองไก่ย่างที่เหลือกองโต พระป่าเจริญยังคงนั่งสมาธิเงียบๆไม่มีใครกราบ ไม่มีใครสนใจ พระดีจริงกลับถูกมองข้าม ส่วนพระดังๆ กลับมีแต่ข่าวลือและดราม่ากับสาวโยม สุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นคำถามในใจทุกคนศรัทธาทุกวันนี้ เราเลือกจากยศหรือเลือกจากใจ แล้วคุณล่ะ จะเลือกกราบพระแบบไหน เพราะของจริง บางทีอาจอยู่ตรงที่ไม่มีใครมองเห็น